แก้ห่วงจุ้ยบ้าน ทำกินไม่คืน ด้วยการปลูกเก้าต้นไม้มงคลเรียกทรัพย์ เสริมดวงราบรื่นทันตา ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ วันนี้ขอแนะนำเก้าต้นไม้มงคล ปลูกแล้วร่ำรวย เสริมดวงโชคลาภ มาฝากทุกท่านกันนะครับ ทุกท่านเคยสังเกตหรือไม่ว่า ตามบริษัทห้างร้าน หรือบ้านของคนที่ทำมาค้าขาย มักจะปลูกต้นไม้มงคล ที่มีลักษณะคล้ายๆกันหมด นั่นก็เพราะว่า เขาต้องการเสริมโชคลาภทางด้านการเงินนั่นเองนะครับ ซึ่งความเชื่อเหล่านี้มีมาตั้งแต่โบราณ สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ ยิ่งถ้าหากตั้งไว้ถูกทิศถูกทาง ปลูกในวันเวลาที่ถูกต้องแล้วล่ะก็ เชื่อกันว่าจะยิ่งเพิ่มโชคลาภให้มากขึ้น ดังนั้นถ้าหากใครกำลังมองหาต้นไม้มงคล เพื่อนำไปประดับบ้านอยู่ในขณะนี้ ก็ขอแนะนำเก้าต้นไม้มงคลดังต่อไปนี้นะ หนึ่ง ต้นป๋วยเซียน โดยลักษณะของต้นป๋วยเซียนนั้น คือจะเป็นลำต้นที่แข็ง และมีหนามแหลม ออกดอกเป็นกลุ่มๆ และมีหลายสี อย่างเช่นสีแดง สีชมพู สีขาว สีเหลือง และยังมีสีอื่นๆอีกด้วย สามารถออกดอกได้ทั้งปี แต่จะออกมากเป็นพิเศษในฤดูหนาว ส่วนการปลูกนั้น ควรปลูกในดินร่วนซุย สามารถระบายน้ำได้ดี และควรเปลี่ยนดินทุกปีนะครับ และต้นป๋วยเซียนจะชอบแสงแดดที่ไม่จัดเกินไป และไม่จำเป็นต้องให้น้ำทุกวันนะ เพราะต้นสามารถเก็บกักน้ำได้ดี โบราณเชื่อกันว่า หากปลูกต้นป๋วยเซียนไว้หน้าบ้าน จะนำโชคมาให้ ควรปลูกไว้ในทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ และควรปลูกในวันพุธ ก็จะทำให้เป็นมงคลยิ่งขึ้น และที่สำคัญ ถ้าใครปลูกต้นป๋วยเซียนออกดอกแปดดอกขึ้นไป จะมีโชคลาภมากตามไปด้วย เพราะเชื่อว่าเป็นต้นไม้ของเทพเจ้าทั้งแปดองค์ ที่จะช่วยปกป้องคุ้มครองให้อยู่เย็นเป็นสุข เงินทองไหลมาเทมานั่นเองนะครับ สอง ดอกดาวเรือง ลักษณะของดอกดาวเรืองนั้น คือจะมีขนาดใหญ่ ปลูกง่าย ต้นโตเร็ว และแข็งแรงไม่ค่อยมีโรค รูปทรงของดอกจะเป็นพุ่มกลม มีสีสันสดใสสวยงาม สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีเลยนะ และสามารถปลูกได้ทุกที่ในประเทศไทยอีกด้วย ซึ่งการปลูกดาวเรืองนั้น ให้ปลูกในดินที่มีการระบายน้ำที่ดี เก็บรักษาความชื้นได้สูง โดยความเชื่อเกี่ยวกับการปลูกดาวเรืองก็คือ จะช่วยนำเงินทองเข้ามาในบ้าน เพราะสีทองอารามของดอกดาวเรืองนั้น เปรียบเสมือนเงินทองเต็มบ้าน ถ้าหากปลูกไว้หน้าบ้าน หรือในบริเวณบ้านให้ดอกออกเยอะๆ เมื่อมองเข้ามาดูเหมือนทุ่งทอง ก็จะยิ่งเสริมให้มีโชคลาภ ทำกิจการใดๆก็ก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไปนะครับ สาม ดอกนางกวัก ลักษณะของต้นนางกวักนั้น จะมีก้านตั้งตรง ลำต้นหนา ก้านใบยาว มีลักษณะคล้ายใบโพ และมีสีเขียวแกมน้ำเงิน ใบด้านบนมีความมัน เห็นเส้นโค้งใบตามรูปใบชัดเจน หากปลูกเพียงแค่ต้นเดียว ก็สามารถมีหน่อจนเต็มกระถางที่ปลูก ต้นนางกวักเป็นไม้มงคล ที่ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า จะช่วยกวักเงินกวักทองเข้าบ้าน หากว่าใครทำกิจการเปิดร้านค้าต่างๆแล้วล่ะก็ ปลูกต้นนางกวักเอาไว้ จะช่วยทำให้กิจการเจริญรุ่งเรือง ลูกค้าเยอะแน่นอนนะครับ สี่ ต้นกระบองเพชร โดยลักษณะลำต้นดูอ้วนเตี้ยน่ารัก มีทั้งต้นที่เป็นเหลี่ยมรูปทรงกระบอก และรูปทรงกลม มีขน หรือมีหนามรอบต้น แล้วแต่ชนิดของพันธุ์ ควรปลูกในดินร่วนปนทรายนะ ดินที่มีความชื้นปานกลาง และที่สำคัญที่หลายคนเข้าใจผิดมากก็คือ ต้นกระบองเพชรไม่ได้ต้องการการรดน้ำบ่อยๆ เพราะโดยธรรมชาติของต้นกระบองเพชรสามารถกักเก็บน้ำไว้ได้มาก ฉะนั้นควรรดน้ำ เจ็ดถึงสิบ วันต่อครั้ง เท่านี้ก็เพียงพอแล้ว ส่วนความเชื่อเกี่ยวกับการปลูกต้นกระบองเพชรในบ้านนั้น มีความเชื่อกันว่าจะทำให้กิจการก้าวหน้า และได้เลื่อนหน้าที่การงานเร็ว และจะพาโชคลาภมาสู่ครอบครัว ถ้าหากบ้านไหน ปลูกต้นกระบองเพชรให้เกิดดอกได้มาก และสวยงามแล้วล่ะก็ แสดงว่าผู้นั้นจะมีโชคลาภเข้ามา จะมีเงินมีทองเข้ามาไม่ขาดมือเลยนะ ห้า ว่านรวยไม่เลิก ว่านรวยไม่เลิกเป็นไม้อวบน้ำ อยู่ตระกูลเดียวกันกับกระบองเพชร ชอบดินร่วน และชอบแสงแดดจัดมา ลักษณะของใบจะนิ่มๆเหมือนยาง ด้านบนจะมีจุดๆสีเขียวเข้ม บนผืนใบมีสีเขียวอ่อน เหมือนกับว่าใบเป็นรอยช้ำ การดูแลรักษาง่ายมากๆเลยนะ แค่เพียงให้แสงแดดรำไร ส่องมาถึงต้น และรดน้ำให้ชุ่มเพียงวันละหนึ่งครั้งก็พอแล้ว เชื่อว่าบ้านไหนปลูก จะทำให้รวยตลอดไปเหมือนชื่อต้น และถ้าออกดอกเมื่อไร เชื่อกันว่าเจ้าของจะมีโชคลาภเกยมาถึงที่เลยนะ หก ใบละบาท ต้นใบละบาทเป็นพันไม้ยืนต้นประเภทเถาเลื้อย ชอบเลื้อยขึ้นตามกิ่งไม้ หรือต้นไม้ใหญ่ โดยลำต้นมีสีเขียว และมีขนอ่อนๆปกคลุมตามลำต้น เป็นพืชอวบน้ำ ใบใหญ่ ลักษณะใบเป็นรูปใบโพ มีสีเขียวสด ดอกมีสีชมพู ตรงกลางดอกเป็นสีม่วง และออกเป็นช่อตามส่วนยอด ช่อหนึ่งจะมีอยู่ประมาณ สามถึงห้า ดอก ปลายของดอกแยกออกเป็นห้าแฉก ลักษณะคล้ายๆดอกผักบุ้ง ควรปลูกในดินร่วนซุย หรือดินผสมอินทรีย์ ที่มีความชื้นปานกลางนะครับ และควรตั้งอยู่ในที่ที่มีแสงแดดจัด ซึ่งคนโบราณเชื่อกันว่า บ้านไหนปลูกต้นนี้ไว้ประจำบ้าน จะทำให้เกิดความร่ำรวยด้วยเงินตรา และถ้าหากปลูกให้ออกมามีใบสีสวยงาม และมีจำนวนใบมากขึ้น ก็จะทำให้มีเงินมากขึ้น เพราะหนึ่งใบเท่ากับหนึ่งบาท ถ้าแตกออกมาเป็นหลายใบ ก็จะทำให้มีจำนวนเงินเพิ่มตามไปด้วย ที่สำคัญ ใต้ใบมีสีคล้ายกับเงินเคลือบอยู่ด้วย หากใครปลูกอยู่ ก็อย่าลืมไปสังเกตดูนะ เจ็ด ต้นออมเงินออมทอง ต้นออมเงินออมทองนั้น เป็นพืชไม้เลื้อยที่มีลำต้นเป็นเถา ลำต้นมีสีเขียวผิวเรียบ ใบมีลักษณะกลมมน โคนใบเว้าลึก ทำให้เกิดหูใบทั้งสองข้าง ปลายใบเรียวแหลม ผิวใบตรงกลางเป็นสีขาว หรือสีเหลือง แล้วมีสีเขียวล้อมรอบ ควรรดน้ำบ่อยๆนะ เพราะต้นออมเงินออมทองต้องการน้ำมาก และต้องการแสงแดดจัดด้วย ควรปลูกในดินร่วนซุย ที่มีความชื้นสูง และควรใส่ปุ๋ยคอก หรือปุ๋ยหมัก เดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ซึ่งคนโบราณเชื่อว่า หากบ้านไหนปลูกต้นออมเงินออมทอง จะทำให้มีเงินมีทองมาก เพราะเป็นไม้มงคล เหมือนดังชื่อต้นนั่นเองนะครับ แปด ต้นเงินไหลมา สำหรับต้นเงินไหลมานั้น เป็นไม้เลื้อยที่มีเถายาว ลำต้นมีสีเขียว และกลมเกลี้ยง ใบเป็นแฉกประมาณห้าแฉก ลึกเข้ามาหาโคนใบ ส่วนปลายใบเรียวแหลม ผืนใบมีสีเขียวปนเหลือง โดยให้ปลูกในดินร่วนซุย ให้โดนแดดพอรำไร และต้องการน้ำไม่มาก แค่ชื่อต้นก็รู้แล้วว่า เป็นไม้มงคลขนาดไหน และเชื่อว่าเงินจะไหลมาตามชื่อของต้น แต่เพื่อเพิ่มความโชคดีให้มากขึ้น ควรจะปลูกต้นนี้ในวันอังคาร และวางไว้ในทิศตะวันออกเฉียงใต้ เชื่อว่าเงินจะไหลเข้ามาบ้านอยู่เรื่อยๆ และเก้า ต้นกวนอิมเงิน โดยต้นกวนอิมเงินเป็นพันไม้ยืนต้น ลำต้นกลมตรงและมีขนาดเล็ก เป็นข้อข้อสีเขียว ไม่มีกิ่งก้านสาขา ใบแคบเรียวยาว ปลายใบแหลม ซึ่งสีของใบเป็นสีขาว และตรงกลางจะมีสีเขียวเข้ม ให้ท่านปลูกในดินร่วนซุยนะ หรือจะเป็นดินร่วนปนทรายก็ได้ ที่มีความชื้นสูง เพราะเป็นไม้ที่ชอบน้ำมาก รวมทั้งต้องการแสงแดดจัด คนโบราณเชื่อว่า บ้านไหนปลูกต้นกวนอิมเงินไว้ จะทำให้คนในบ้านมีฐานะดี เกิดความร่ำรวย และต้นกวนอิมเป็นต้นไม้นำเงินเข้ามาในบ้าน โดยเชื่อกันว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่คนโบราณใช้ประกอบพิธีบูชาพระเจ้า และพิธีมงคลทางศาสนา ควรปลูกเอาไว้ในทางทิศตะวันออก จะช่วยเสริมสิริมงคลแก่บ้าน และผู้อยู่อาศัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งต้นไม้มงคลทั้งเก้านี้ เป็นเพียงความเชื่อของคนโบราณ ที่ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละท่านเลยนะ ถ้าหากปลูกต้นไม้มงคลเหล่านี้ไว้ แต่ยังไม่ขยันทำงาน และใช้เงินฟุ่มเฟือยแล้วล่ะก็ ต้นไม้เหล่านี้ก็ยังช่วยให้มีเงินเยอะไม่ได้ ฉะนั้นต้องขยันทำงาน และรู้จักเก็บออมเงิน แล้วปลูกต้นไม้เหล่านี้ช่วยเสริมดวง จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดู สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ผู้บังเกิดจิตศรัทธา จากการได้ฟังเรื่องราวในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ